ขาตั้งกล้องหมุนตามได้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เป็นไม้เซลฟี่ได้นะคะพับออกมาก็จะอันแค่นี้ค่ะ พกพาสะดวกมากยืดได้ถึงประมาณเมตรแปดสิบเลย มีรีโมทบลูทูธมาให้ด้วยแบบนี้ ขาตั้งของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสี่ขา แข็งแรงทนทานค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มหรือว่าหักงอ อันนี้หมุนแผ่นกล้องได้ด้วยนี่แบบนี้นะคะ สมมติเราไปเที่ยวนะอยากเก็บบรรยากาศรอบๆ สามร้อยหกสิบ องศา เห็นไหมว่าตัวกล้องเนี่ยเขาจะหมุนให้เราเองเลย แพนให้เอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกดหยุดนะคะ จะมีปุ่มหยุดอยู่ด้านหลังตรงนี้ แค่นี้เขาก็จะหยุดเรียบร้อยเลย อันนี้หมุนตามอยู่ เราไม่อยากให้เขาหมุนตาม เรายกมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ่ะ แค่นี้น้องเขาก็จะหยุดหมุนตามแล้ว เห็นไหมไม่ว่าจะเดินไปทางซ้ายหรือทางขวาเขาก็จะไม่หมุนตาม ถ้าอยากให้กลับมาหมุนตามทำอย่างนี้ กดโอเค อ่ะ หมุนตามต่อได้จ้ะ แบบนี้เลย หรือถ้าใครอยากปิดระบบนี้นะคะ เขาก็จะมีปุ่มให้กด แล้วก็จะปิดระบบได้เหมือนกันนะคะ เผื่อว่าบางทีเราแบบพูดไปยกไม้ยกมืออย่างเงี้ย อ่ะ ไปเผลอแบบอย่างงี้ อ่ะ หรือใครไปถ่ายที่มืดนะ ในชุดมีซื้อแบบนี้เพิ่มได้ เป็นแบบไฟเสริมด้านข้างนี่ ก็จะหมุนได้ทางด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็มีกระจกให้ด้วย ปรับแสงไฟได้นะคะ ไฟส้ม ไฟธรรมชาติ หรือว่าจะเป็นแสงขาวนะคะ นี่ เป็นกระจกด้วยนะ ใครอยากได้กดได้เลยในช่องมามี้เน็ตรีวิวนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน